ไม่มีตรงจุดนี้
เพราะเดิมที่รักก็ยังไม่มีเลยเพิ่งจะปรับปรุงองค์องค์องค์แม่องค์นี้
ครับครับ
เพราะองค์แม่กับกับองค์ข้างบน
อยู่ใน ใช่ใช่ในโบสถ์
องค์องค์ข้างบนองค์ดำเป็นเป็นเป็นรุ่นเดียวกัน
อ่าฮะ รุ่นเดียวกัน
อ่าแต่ว่าอยู่อยู่ข้างนอกเขาเอ่อโดนโดนลมโดนน้ำใช่ไหม
อ่าครับครับครับ
ก็เลยคล้ายๆผิวอะไรพวกนี้ก็
ก็หลุดออก
เอ่อเอ่อชำรุดนิดหน่อย
ก็ทำเป็น ครับ
แล้วก็พอมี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 เจ้าภาพอ่ะ
ครับ
เข้ามาจัดการเรื่อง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 พวกนี้ค่อย
เรื่องการทำใหม่บูรณะใหม่
ก็จะแต่งแต่งให้เหมือนกับกับองค์ข้างในแต่ว่าองค์ข้างในเป็นองค์ดำก็คนมาเลยเออ
ในองค์ใน หลังจากมีองค์นี้เสร็จปุ๊บก็วัด เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะครับ
เออ
แน่จริงๆ
เออเหลือเชื่อ <laughs>
ครับผม ในย่านท่าทรายจังหวัดนนทบุรีครับมีวัดเก่าที่ซ่อนความลี้ลับและประวัติศาสตร์อันยาวนานเป็นวัดที่ชาวมอญที่อพยพหนีสงครามมาและก็ได้สร้างวัดขึ้นที่อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับ และที่นี่มีพระธาตุมุเตาเป็นพระเจดีย์ทรงมอญที่ถูกถอดแบบมาจากพระมุเตาชเวดากองแห่งเมืองหงสาวดีครับ และภายในมีพระเกศาธาตุถูกบรรจุไว้อีกด้วยนะและเจดีย์นี้นะครับถือว่าเป็นเจดีย์ที่มีความงามอย่างที่สุดในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย และที่สำคัญที่นี่มีโบสถ์มหาอุดเป็นโบสถ์เก่าที่มีประตูเข้าออกเพียงด้านเดียวภายในมีจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวทศชาติและพุทธประวัติและสิ่งที่หาดูได้ยากโดยเฉพาะพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่ได้รับยกย่องว่าเป็นพระแม่ธรณีที่สวยที่สุดในโลกครับ และที่เรามากันในวันนี้ก็คือวัดชมภูเวกจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ก็เป็นป้ายแนะนำวัดนะฮะว่าเป็นวัดชมพูเวกนั้นขึ้นสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อย นะฮะโดยชาวมอญนะครับซึ่งในสมัยนั้นก็จะมีกลุ่มที่อพยพจากศึกสงครามที่รบกับพม่านะฮะมาอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็รวมตัวกันสร้างวัดขึ้นมานะทุกคนนี่ก็คือแผนผังของวัดภาพรวมทั้งหมดนะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างนะฮะก็ลำดับตัวเลขได้ทั้งหมด สิบเจ็ด รายการ นะสวัสดีนะเพื่อนๆนะที่กำลังรับชมช่อง MIXMUพาเพื่อนเที่ยวนะวันนี้ผมก็พาทุกคนนะมายังวัดสำคัญในจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นวัดแล้วก็เป็นโบราณสถานที่มีอายุมาอย่างยาวนานสามร้อยกว่าปีแล้วนะครับถึงสี่ร้อยปีนะที่นี่นะครับเป็นวัดที่มีพระแม่ธรณีนะครับผมภาพวาดจิตรกรรมที่สวยที่สุดในประเทศไทยหรือที่เรียกว่าสวยที่สุดในโลกนะฮะอยู่ที่ผนังภายในวิหารมหาอุดหลังนี้ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้อาจจะเป็นโบสถ์นะครับซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องของการ ปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับปลุกเสกเกี่ยวกับของเครื่องรางของขลังนะครับที่มีอานุภาพมากๆนะฮะและที่นี่ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมาเดินชมบรรยากาศของวัดชมพูเวกต้องบอกว่าบรรยากาศวันนี้คนเนี่ยนะครับเต็มวัดเลยนะครับผม และที่ทุกคนเห็นตรงนี้ก็คือโบสถ์เก่าครับเป็นโบสถ์มหาอุดที่เต็มไปด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์สถานที่ใช้ในการสร้างวัตถุเครื่องรางของขลังในอดีตเป็นสถานที่สำหรับสวดมนต์และประกอบพิธีกรรมที่สำคัญต่างๆแน่นอนครับโบสถ์หลังนี้ถูกออกแบบมาให้ไร้สิ่งรบกวนจากภายนอกถือเป็นสถานที่ที่สื่อพลังอำนาจของสมาธิจิตของพระทุกๆรูปที่อยู่ด้านในครับ จุดเด่นภายในโบสถ์หลังนี้ก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความเก่าแก่และมีรายละเอียดที่งดงามโดยเฉพาะภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผมที่อยู่ตรงหน้าของทุกคนตอนนี้ครับ แล้วว่ากันว่าภาพนี้นะครับเป็นภาพที่สวยที่สุดในโลกอีกด้วยนะ แต่จริงๆแล้วนะครับในโบสถ์หลังนี้ยังมีภาพอีกหนึ่งภาพที่หลายคนน่าจะยังไม่รู้เคยเป็นที่พูดถึงกันในอดีตนั่นก็คือภาพพระสงฆ์ที่กำลังลืมตาจ้องมองคนที่เข้ามาในโบสถ์หลังนี้ครับว่ากันว่าในครั้งอดีตเคยมีพระสงฆ์ผู้ทรงคุณอภิญญาได้เข้ามาปฏิบัติธรรมในที่แห่งนี้และก็ได้หายตัวไปครับ หลายคนได้ถ่ายภาพจิตรกรรมบนกำแพงก็เห็นรูปพระสงฆ์ที่กำลังส่งยิ้มให้เหมือนกับว่าท่านมีชีวิต และอีกในหลายๆคนนะครับที่มานั่งทำจิตสมาธิกลับได้ความรู้สึกถึงการดำดิ่งในสมาธิของตัวเองได้มากเป็นพิเศษอีกด้วยนะ และบทสรุปของการหายตัวไปของท่านก็ยังเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ครับ บริเวณนี้นะครับเหมือนเป็นจุดที่มีการค้นพบอิฐ เก่าๆนะที่เป็นลักษณะสีแดงทั้งหมดนะตรงนี้ก็คือมีเป็นเจดีย์และด้านบนจะเป็นยอดเจดีย์จะเป็นพระพรหมสีหน้าทุกคน ต้องไม่ทันสังเกตนะที่นี่คือเป็นพระพรหมสีหน้าอยู่ด้านบนตรงนู้นนะเป็นยอดเลย นะฮะ วัดชมภูเวกไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ยังเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนมอญในย่านท่าทรายครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาวัฒนธรรมและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ควรค่าแก่การเข้ามาทำบุญสักการะบูชาและก็ได้ศึกษาร่องรอยจากอดีตได้ด้วยนะ และที่นี่ยังมีรอยพุทธบาทให้เราได้เข้ากราบสักการะเราก็ต้องเดินผ่านเส้นทางพญานาคนะครับเพื่อขึ้นไปกราบสักการะด้านบนเหมือนกับว่าเราจะได้บรรยากาศของการได้ขึ้นกราบรอยพุทธบาทนะครับที่จังหวัดสระบุรีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปในพื้นที่ของวัดชมพูเวกหลายๆจุดนะครับซึ่งแต่ละจุดก็มีความศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะเข้าไปสักการะ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราก็ค่อยทยอยทยอยนะฮะเพราะว่า มีแต่ละแต่ละจุดที่น่าสนใจมากนะฮะ ที่ส่งน้ำพระ นะครับ อันนี้เป็นเป็นสระเป็นบ่อเลยนะทุกคน เขาทำเป็นเหมือนเป็นบ่อน้ำแล้วก็มี องค์พญานาคนะอยู่ตรงกลางใจกลางนะฮะองค์ใหญ่เลยนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าประวัติท่านพ่อปู่ชม ท่านชื่อศรีแม่ท่านชื่อแม่เมื่อยเมือง เมื่อยเมืองภรรยาท่านชื่อภูลูกสาวมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อวีและลูกชายหนึ่งคนชื่อเวกได้เดินทางกันมาเป็นคณะจากกรุงศรีอยุธยาได้มาตั้งอยู่แถวท่าทรายเป็นคณะมอญรุ่นแรกและคณะของท่านก็ได้สร้างวัดไว้หลายวัดด้วยกันเช่นวัดปกวัดสนามวัด วัดธโมกและวัดศรีชมพูวิเวกแห่งนี้และวัดถึงกาลเวลาก็สูญไปหมดแล้วเหลือแต่วัดชมพูเวกวัดเดียว สถานที่สถิตของดวงวิญญาณท่านพ่อปู่สีชมพูผู้นำชาวมอญที่ได้สร้างวัดแห่งนี้ซึ่งในตอนนั้นท่านได้รู้ถึงสงครามที่จะมีการสูญเสียครับก็ได้นำพาชาวมอญมาสร้างพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นที่พักอาศัย จุดนี้เป็นศาลของท่านพ่อปู่ที่ยังคงมีคนเห็นวิญญาณนักรบมอญโบราณที่ปรากฏกายออกมาและก็หายต่อหน้าต่อตาอยู่บ่อยๆอีกเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านล่างของอุโบสถนะว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราต้องเดินลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะทุกคนใครที่เหมือนกับว่าประสบเคราะห์กรรมอะไรที่แบบว่าเหมือนจังหวะที่ดวงตกอ่ะจับอะไรก็หลุดมือ นะฮะเหมือนจะทำประกอบธุรกิจการงานหรืออะไรเงี้ยที่มัน มีความไม่คล่องตัวผมว่า ถ้ามาทำอะไรที่มันสบายใจแบบอย่างเช่นมาทำบุญที่วัดมาเดินลอดอุโบสถอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งก็เป็นสถานที่พระสงฆ์เนี่ยทำพิธีกรรมมาโดยตลอดต่อเนื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญหรือว่าเป็นวันบวชหรืออะไรก็ตามนะที่นี่แน่นมากลองมาเดินลอดดูนะฮะ นี่คือบรรยากาศในโบสถ์นะทุกคนคนเยอะมาก ในอุโบสถใหม่หลังนี้นะครับจะเต็มไปด้วยมหาชนที่มีความศรัทธาต่อพระแม่ธรณีที่ได้เข้ามาทำบุญด้านในโบสถ์กันเพราะในนี้นะครับจะมีพิธีกรรมที่คุ้นเคยซึ่งนั่นก็คือการได้ถวายสังฆทานโดยจะมีตัวแทนพระคุณเจ้าท่านที่มานั่งเป็นประธานประกอบพิธีและที่นี่นะครับเรายังได้กราบสักการะพระพุทธเจ้าชนะมารพระประธานหลักและด้านข้างเองก็ยังได้ชมความอ่อนช้อยของพระแม่ธรณีบีบมวยผมองค์สีดำอีกด้วยครับ ก็มาเดินอยู่บริเวณรอบๆโบสถ์นะฮะซึ่งด้านบนก็จะมีสาธุชนคนเดินทางเข้ามานะครับมาไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาทำบุญถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะก็เข้าคิวกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าก็จะมีทุกท่านก็จะมาด้วยกุศลจิตศรัทธานะฮะเพื่อที่อยากจะมาทำบุญในครั้งนี้กับวัดแห่งนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะลงไปยังใต้โบสถ์กันไปดูว่าด้านล่างเนี่ยมีพิธีกรรมอะไรอยู่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นพิธีกรรมที่คนให้ความสนใจมากๆเลย แต่นี้ขออนุญาตเดินดูบรรยากาศรอบๆอุโบสถก่อนนะทุกคน ด้านในเนี่ยก็จะมี พระสงฆ์ครูบาอาจารย์เรานะครับหลายหลายรูปเลยหลายองค์นะฮะที่นั่งอยู่ทางด้านขวามือ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะทุกคน และแน่นอนครับที่วัดแห่งนี้จะมีพิธีกรรมพิเศษซึ่งนั่นก็คือการเดินลอดใต้อุโบสถถือเป็นการลอดเพื่อเอาสิริมงคลเสริมและหนุนดวงชะตาว่ากันว่าเมื่อใครได้ลอดอุโบสถแล้วนะครับดวงของเราก็จะได้รับการปรับพื้นฐานจากดวงดีก็จะดียิ่งขึ้นไปใครที่ดวงตกก็ลองมาลอดดูครับซึ่งตรงนี้เป็นการทำพิธีกรรมที่ให้เกิดความสบายใจแก่คนที่เข้ามาทำบุญเรียกได้ว่าเป็นพิธีกรรมแบบลับเฉพาะกันเลยทีเดียวครับ ตรงนี้ก็มีให้จุดจุดติดแผ่นทองรอยพุทธบาทนะครับจำลองนะครับซึ่งก็จะเป็นจุดที่เราสามารถ นำทองนะครับจากหน้าทางเข้าเนี่ยมาติดด้านในได้นะทุกคน เฮ้ยนี่ผมชอบองค์นี้มากเลยนะครับพระอุปคุต คือเวลาเราไปวัดต่างๆจะเห็นพระอุปคุตแบบเป็นแบบหล่อนะครับหล่อสำริดนะฮะแต่เนี่ยคือลักษณะที่ว่ามีความคล้ายกับมนุษย์เรานะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นมา ให้เหมือนเป็นเป็นแบบมีชีวิตจริงๆอ่ะ แล้วก็ ลอดอุโบสถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือตรงทางออกของอุโบสถนะก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะฮะตรงนี้ก็จะมีเป็นป้ายพระคาถายอดกันพระไตรปิฎก เป็นด้านหลัง ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปหล่อของอดีตท่านเจ้าวาด นะของวัดชมพูเวกแห่งนี้นะฮะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับสำหรับการมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดชมพูเวกจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเข้ามายังอุโบสถเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะให้เราไปลอดใต้อุโบสถก่อนนะแล้วก็มาขึ้นที่ทางขึ้นด้านหลังของอุโบสถนะฮะ เออคือจอดรองเท้าเหมือนจอดรองเท้าที่ด้านหน้าแล้วก็เดินลงไปข้างล่างก่อนนะไป นะครับไปยังจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะมีไปปิดทองไปหยอดเหรียญนะฮะแล้วก็เมื่อเราทำภารกิจเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะเจอกับอดีตท่านเจ้าวาดแล้วก็มีโอกาสได้กราบสักการะท่านท่านสามรูปเลยนะแล้วก็ขึ้นมาทางด้านหลังนะฮะแล้วเข้าไปยังภายในอุโบสถด้านบนนะครับไปกราบพระพุทธรูปปางมารวิชัยเสร็จปุ๊บใต้โบสถ์ก็ขึ้นมาด้านตรงนี้นะทุกคนเป็นประตู เข้าไปเลยนะครับ จุดลานประกอบพิธีกรรมนะครับที่เต็มไปด้วยเครื่องสักการะมีดอกไม้ลูกมะพร้าวและพื้นที่บริเวณนี้นะครับก็เต็มไปด้วยกลิ่นธูปควันเทียนที่ฟุ้งลอยอยู่ในอากาศตรงนี้ถือเป็นจุดที่ทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่
นานแล้ว
ไม่
อ๋อแต่ก่อนคือยังไม่มีตรงจุดนี้
ไม่เดิมที่รักก็ยังไม่มีเลยเพิ่งจะปรับปรุงองค์องค์องค์แม่องค์นี้
ครับครับ
เพราะองค์แม่กับกับกับองค์ข้างบนรุ่นเดียวกัน
อยู่ใน รุ่นเดียวกัน
อ่าแต่ว่าอยู่อยู่ข้างนอกเขาเอ่อโดนโดนลมโดนน้ำใช่ไหม
อ่าครับครับครับ
ก็เลยคล้ายๆผิวอะไรพวกนี้ก็
ก็หลุดออก
เออเออชำชำรุดนิดหน่อย
ก็ทำเป็นองค์ครับ
แล้วก็พอมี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 เจ้าภาพอ่ะ
ครับ
เข้ามาจัดการเรื่อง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 พวกนี้เพื่อ
เรื่องการทำใหม่บูรณะใหม่
เพื่อแต่งแต่งให้เหมือนกับกับองค์ข้างในแต่ว่าองค์ข้างในเป็นองค์ดำ
ในองค์ใน หลังจากมีองค์นี้เสร็จปุ๊บก็วัด
เออคนมาเลยเออ
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะครับ
เออ
แน่จริงๆ
เออเหลือเชื่อ <laughs>
ครับผม วัดชมพูเวกวัดเก่าแก่ที่ไม่ได้มีเพียงแค่สถาปัตยกรรมที่สวยงามเท่านั้นนะแต่ยังเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนเคารพบูชาและทุกวันนี้นะครับพระแม่ธรณีเท่าที่เห็นนะไม่ใช่แค่รูปปั้นหรือเป็นประติมากรรมธรรมดาแต่พระแม่ธรณีที่นี่เป็นประติมากรรมที่มีพลังแห่งความเมตตาสามารถที่จะปกป้องปัดเป่าและคุ้มครองเรียกได้ว่าองค์คุณครบถ้วนอีกด้วยนะ และนี่คือบริเวณหน้าวัดนะก็จะมี ทางท่านจนท คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการโบกสถานที่จอดรถ และแน่นอนครับสถานที่จอดรถเนี่ยทางวัดเองเนี่ยก็พื้นที่วัดจำกัดเนาะแต่ด้านนอกเนี่ยเมื่อกี้เราก็ไปจอดกันไกลอยู่นิดนึงเดินเข้ามาแต่ไม่ไกลมากทุกคน ซอยนี้นะฮะตรงไปแล้วก็ ไม่เกินร้อยเมตรแหละนะครับมันจะมีลานจอดรถที่สอง เนี่ยอย่างที่ป้ายบอก ลานจอดรถจุดที่สองก็คือเนี่ยฮะอยู่ด้านนู้นเพราะว่าในวัดเองเนี่ย จะบอกว่า แน่นไปด้วยกำลังคนจริงๆที่เข้ามา ทำบุญเนาะ นะดูดิผมพาไปดูลานจอดรถนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลานจอดรถซึ่งจะบอกว่าใครที่อยากจะมาร่วมงาน วัดต่างๆมาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็เอาตรงนี้เป็น ข้อมูลได้ เนี่ยทุกคนลานจอดรถแน่นเลยนะ นะฮะวันนี้วันศุกร์นะทุกคน โอเคครับสำหรับการพาเพื่อนชมวัดชมภูเวกแห่งนี้นะครับผมก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผม อี พี หน้านะครับMIXMUจะพาเพื่อนไปที่ไหนอะไรยังไงนะฮะอย่าลืมนะฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะฮะที่ผมจะเอาสถานที่ที่น่าสนใจนะมีตำนานมีเรื่องเล่าสถานที่เป็น unseen สถานสวยงามนะครับหรือว่าเป็นสถานที่พิเศษอะไรก็ตามนะฮะจะได้พาเพื่อนไปพร้อมกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ